สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Negi Jump นะครับ หลังจากคราวที่แล้วนะฮะที่เราได้ถ่ายคลิป มาม่าเผ็ดไปนะครับเอ่อให้ความแซ่บความเผ็ดของมาม่าเกาหลีแบบรสเผ็ดเนี่ยให้อยู่แค่ระดับห้านะฮะจากเต็มสิบเนี่ย นี่ก็คือมาม่าเกาหลี อืม ความเผ็ดอยู่ที่ระดับห้าเท่านั้นนะฮะไม่ได้เผ็ดอะไรมาก เดี๋ยวเรามาลองของไทยกันดีกว่าครับวันนี้นะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลย เมนูที่เราจะกินในวันนี้ก็คืออันนี้นั่นเอง งงไหมคือคือ มะม่วงครับ ปูม้ากับกุ้งสดนั่นเองเฮ้ยลืมบอกอย่างหนึ่งนี่ไข่ชมพูทุยไข่เยี่ยวม้าครับผม อ่ะเจ้านี้นะฮะเป็นเจ้าเอ่อเจ้าดังนะฮะที่เรียกว่ายำปูม้านะฮะตรงถนนอิสรภาพนะฮะก็คือแถวบ้านผมนั่นเองนะฮะก็ไปจัดมาโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตามันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะมาครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่ายำปูม้า นะฮะเจ้าอิสรภาพตรงเนี้ยที่เป็นเจ้าดังเนี่ยจะรสจัดจ้านแค่ไหนจริงๆผมก็กินบ่อยแล้วนะฮะแต่ว่า วันนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งว่ามันอร่อยแค่ไหนนะฮะ ดูจากสีแล้วนะฮะ สีอันแดงเถือกนะฮะของน้ำยำ ก็พริกน่าจะเยอะอยู่นะกันนะฮะ อืมมะม่วงกรอบมาก รสชาติค่อนข้างที่จะจัดมากนะครับรสจัดในที่นี้ผมไม่ไม่หมายถึงเผ็ดนะฮะรสจัดนี่ก็คือว่าเปรี้ยวหวานเค็ม นี่คือรสชาติทุกรสชาติเนี่ยคือจัดมากๆโดยเฉพาะเปรี้ยวนะฮะ สิ่งที่ผมชอบที่สุดเวลา ทานพวกยำหรือส้มตำ หรืออะไรรสชาติจัดๆเนี่ย เนี่ย พวกเครื่องเคียงมันถั่วลิสงพวกอะไรเงี้ย มันจะฟินมากแบบ ฟินมากอืมมีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะครับไข่เยี่ยวม้าผมชอบกินมาก ดูฮะดึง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  นี่ฮะกุ้งสด ที่เป็นกุ้งสดๆนะฮะ จริงๆการกินของสดของดิบนะครับ ก็ก็ไม่ได้ถึงกับแบบเฮ้ยกินไม่ได้เลยหรอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆควรจะบริโภคของที่สุกแล้วและควรทำให้สุกนะครับอันนี้ไม่ได้กินบ่อยนะฮะก็กินได้ในระดับหนึ่งนะฮะก็อาจจะมีท้องเสียบ้างนิดหน่อย กุ้งฮะ อืม เด็ดมากผมคนชอบกินกุ้งแช่น้ำปลามากๆนะฮะ เริ่มซีดแล้วเริ่มมีซีดแล้ว อืม เหมือนพระเจ้าประทานกุ้ง หอมแดงนี่แหละ คือสุดยอดยิ่งถ้ามีหอมใหญ่ด้วยนี่ผมยิ่งชอบเลยเนี่ย ชอบกินผักอะไรที่ฉุนๆอืม บึกบึนมากอะไรวะแก้ม ดีต่อใจมากเลยอ่ะ ลองปูกันบ้างครับนี่เขาเรียกว่ากันเชียงปูฮะ ไอ้บ้านะมันว่ายน้ำกันเชียง นะฮะกันเชียงปู กันเชียงปูมันไม่โฟกัสอ่ะผมไม่ได้ตั้ง auto focus ไว้ช่างมันเนาะไม่เป็นไรหรอก ทุกคนคงรู้ว่ามัน น่ากินขนาดไหน อืม อืม อืมหวานมาก ผมจะแกะให้มันเหลือแบบเป็นดุ้นๆเนื้อนะดูฮะอืม ดูสิ ใช้มือไปเลยแล้วกันเนาะ สมบัติผู้ดงผู้ดีไม่ต้องมีหรอก กินอร่อยจะกินแบบไหนก็ได้ครับ อืมเขาบอกกันว่า กุ้งเนี่ย มันคือแมลงสาบแห่งท้องทะเลเว้ยเนี่ยมันคือแมลงสาบแห่งท้องทะเลแต่กูชอบกินแมลงสาบตัวเนี้ย อืม แมลงสาบอร่อยจังเว้ย เรามากินบึกบึนกันมั่งดีกว่า อะไรวะกล้ามไง กันเชียงปูอีกหนึ่งอันฮะ อันนี้เราไม่แกะแล้วจะดูดละ อืม หลายคนอาจจะบอกว่า กินน่าเกลียดจังเลยมูมาม ผมไม่สนใจฮะ ก็มันอร่อยเอาทำไมได้ อืม กินพวกนี้ต้องกินมือครับ พูดเลย ยิ่งน้ำพริกปลาทูนะ ไก่ เค เอฟ ซี นะ อื้อหือ กินมือตลอด สุดยอดครับ มีน้ำจุ่มๆข้างๆ อื้อหือ แต่วันนี้ไม่มีฮะ แมวแมว
อืม
ดูกุ้งสิ
โอ้ยใจร้ายอ่ะ
ไม่กินหรอก
อือหือ ดูเขาทำ
อันนี้คือ กระดองปู ไม่โฟกัสเรา อืม นี่คือกระดองปูจากลุ่มแม่น้ำมหาชัย โอ้ เธอดูมันนั่นสิ นี่มันคือโปรตีน แท้ๆ หรือเปล่าไม่รู้ กูกูแดกก่อนแล้ว อืม โอ้
Oh, you touch my tra-la-la.
โอ้
Mmm, my ding-ding-dong.
นี่คือไข่เยี่ยวม้าที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับม้าเลย กูก็ไม่รู้ทำไมเรียกไข่เยี่ยวม้า เราเจอล่ำบึกอีกคนนึงแล้ว อืม มันเชื่องหวานเสียเหลือเกิน เนี่ยเนื้อกล้ามตรงนี้ก็ อร่อยหวาน อันนี้ก็คือมันปูที่หลงเหลืออยู่บนกันเชียง โอ้ ไหลหยดย้อย นี่คือมันปูที่เหลืออยู่บน กันเชียงนะฮะ อืม
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
เชฟ แม่ครัวพ่อครัวหรือใครก็ตามที่คิดเมนูนี้ขึ้นมา ขอบคุณจริงๆครับ สุดยอดจริง ขออนุญาตกินน้ำสักครู่ ขออภัยด้วยครับ มันเป็นสันดานนะ จากเมนูนี้นะครับก็ความเผ็ดเนี่ยก็ของเจ้านี้นะไม่ได้บอกว่า ทุกร้านจะเป็นแบบนี้ ของเจ้านี้พูดเลยว่า สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยฮะสีมันเหมือนเผ็ดมากนะมันก็เผ็ดแหละระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เผ็ดอะไรมากแต่ความแซ่บนะความรสจัดอ่ะผมให้ความแซ่บ จานนี้ครับเจ็ดคะแนนครับผม ให้ความแซ่บจานนี้เจ็ดคะแนนคือเด็ดมากแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าอันนี้จะอร่อยกว่ามาม่าเกาหลีไม่ใช่นะฮะจะแซ่บกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับคืออาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันก็มีรสชาติของมันนะฮะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆเนี่ยที่เป็นส่วนประกอบเนี่ยของแต่ละเมนูซึ่งไม่เหมือนกันซึ่งเราจะเอามาวัดเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันคนละอย่างกันนะฮะโอเคถ้าชื่นชอบยังไงนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้ในครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีเมนูอะไรแซ่บๆไม่แน่มันก็อาจจะไม่ใช่อะไรที่เป็นรสเผ็ดก็ได้นะฮะก็อาจจะเป็นอะไรก็ได้ก็ขอให้มันเป็นรสชาติของมันที่ ที่ดีนะฮะที่หรือที่ผมชอบละกันนะฮะบางทีผมอาจจะไม่ชอบแต่คนอื่นอาจจะชอบก็ได้บางทีคนคนอื่นอาจจะบอกว่าอันนี้ไม่อร่อยก็ได้แต่ผมบอกว่าอร่อยนะฮะก็ลองทานกันดูนะฮะถ้าใครอยู่ใกล้ๆถนนอิสรภาพก็ลองไปซื้อกันได้อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เด็ดมากพูดเลย
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผม กดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.